คลิปนี้เป็นคลิปอัตราการกินน้ำมันของ Super Meteor 650 จะเป็นยังไงไปชมกันครับ
นี่นะครับน้ำมันเต็มถังเลย ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่ในช่อง Matt Aof นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลพบุรีกันนะครับ เราจะเอาเจ้า Meteor ไปนะครับ ก็ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปอัตราการกินน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดู ก็เริ่มต้นที่ปั๊มแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมให้เต็มถังเลย ตอนนี้ผมอยู่ปั๊มที่อยุธยานะครับ ตอนนี้ เริ่มจากจุดเดินทาง ครั้งนี้เราจะไม่นับนะครับว่าเติมไปเท่าไหร่ เพราะว่า ขากลับมาเราจะเติมให้เต็มเท่าเดิมนะครับ สูตรเดิมเหมือนที่ผมทำคลิปรอบที่แล้วนะครับ ก็คือเติมครั้งแรกเราจะเติมให้เต็ม แล้วก็จะไม่นับจำนวนนะครับ ขากลับจากทริปเสร็จเราจะมาเติมปั๊มนี้ ปั๊มเดิมนะครับ แล้วก็จะดูว่าเราใช้น้ำมันทั้งหมดไปเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งทริปเป็นศูนย์นะฮะ นี่นะครับน้ำมันเต็มถังเลยเต็มแบบเต็มจริงๆเดี๋ยวขากลับมาเราจะเติมไม่เท่านี้นะฮะ พี่ปิดฝาหน่อย
กูเพิ่งจะแกะฝากูไม่ออกอยู่ ยังไงวะตัวนี้
ดันลงแล้วก็หมุนมาทางนี้ โอเค
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาปรับทริปนะครับ เราจะเริ่มจากที่นี่ วิธีปรับทริปก็นี่ฮะปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้เรากดไปที่ทริป A ทริป A แล้วเรากดค้างไว้ ตอนนี้เป็นศูนย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะโอเคครับ
จริงเว้ยรอบนี้
เอาเป็นยังไงบ้างไปขับเมื่อกี้นี้
ครับผม โอเคเลยครับนั่งสบายนุ่ม
เนี่ยคนชอบมาคอมเมนต์แบบว่าเฮ้ยเนี่ยคลิปเนี่ยได้สปอนเซอร์มาป้ายยาเปล่าเอาความรู้สึกจริงเราไม่ป้ายยาเราไม่ได้สปอนเซอร์เราไม่ได้ตังค์ด้วย
ไม่ได้ตังค์ครับน้องรู้จักกันเรามาขี่ด้วยใจกันทั้งคู่
ความรู้สึก ไม่ใช่หมายถึงรถอ่ะ มันโอเคไหมในความคิดเรา
โอเคหมด โอเคเลย นิ่ม เข้าโค้งง่าย นั่งสบายหลักๆคือนั่งสบายกว่าของเดิมอะ
วันนี้พี่ตั้มนะจะพาเราไปทริปนะเราจะไปลองรถที่ไหนกัน
ทริปลพบุรีครับผม
เดี๋ยวเรามาลองนะครับดูพี่ผู้หญิงนะครับว่าลองขับแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ เป็นไงพี่ความรู้สึก
ความรู้สึกมันดีนะคะ เบาไม่หนักขับง่ายขับง่ายค่ะ
เบานะมีแต่คนบอกว่าเบาอ่ะ
หน้าไม่ไว
เทียบกับอินเตอร์แล้วเป็นไงพี่ มีความแตกต่างไหม
อินเตอร์หนักกว่า
อินเตอร์หนักกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้แต่ด้วยรูปลักษณ์เนี่ยใครๆก็คิดว่ามันหนักกว่านะ
ใช่
แต่พอลองขี่จริงแล้วเนี่ย
เบากว่าเยอะและหน้าก็ไม่ไวด้วย ขับง่ายกว่าค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับพี่
ก็มีคนเคยถามนะครับว่าทำไมแก๊งบิ๊กไบค์เนี่ยชอบ จอดรถถ่ายรูปตรงไฟแดงนะครับก็อยากจะบอกว่าเคยถ่ายตอนไฟเขียวแล้วนะครับรถข้างหลังบีบแตรไล่
ตอนนี้นะครับเราขับมา 77 กิโลแล้วนะฮะน้ำมันยังไม่ยุบนะครับเพราะว่าถังด้านบนนะมันใหญ่นะฮะกว่ามันจะถึงขีดแค่ลูกลอยมันนะน่าจะใช้ระยะเวลาอีกนิดนึง ผมเดาเอาเล่นๆน่าจะ100นะถึงจะลดนะเดานะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันประมาณไหน
ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราให้พี่ตั้มนะครับเป็นคนขับขึ้นเขานะครับแบบเข้าโค้งอะไรนะครับเพราะว่าไม่มีใครถ่ายให้ผมได้นะครับเพราะว่าคนที่ถ่ายรถ เข้าโค้งมือเดียวนะครับที่เก่งที่สุดก็คือผมนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยต้องลงมาถ่าย
เมื่อกี้นี้ให้ลองขี่ขึ้นมาเข้าโค้งเป็นไงใช้ได้ไหม
โอเคเลยครับผม
เฮ้ยไม่เอาไม่อวยเอาดีๆ
ก็โอเค
โอเคใช่ไหม
โอเคครับผม
จริงใช่ไหม
เรื่องจริงไม่ได้อวยของแท้
ทีหลังขับให้เร็วกว่านี้นะ
ก็นึกว่าจะให้ขับแบบหลิวเตอร์หัว
ผมนี่มือถ่ายระดับหนึ่งของโลกเลยนะมาถ่ายตามพี่ชิวๆมันไม่ได้มันต้องแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
คุณต้องตามผมน้องต้องตามผมพี่จะขี่มันพระเอกหลิวเตอร์หัวไง
โอเคโอเคตอนนี้เราอยู่กันที่อะไรนะ
อ่า
เขาพญา
เขา พญา เดินธง
เดินธงช่วยเล่าประวัติหน่อยครับทำไมเขาถึงเรียกเขาพญาเดินธง มาโอเคเดี๋ยวเรามาสาระต่อนะครับก็ตอนนี้เราขี่กันมาที่95 โลนะครับมองเห็นไหมมองเห็นไหม95 โลนะฮะแล้วก็ส่วนตัวน้ำมันเนี่ยตอนนี้ยังไม่ยุบสักทีเลย เป็นไงบ้างเขาพญาเดินธงสวยไหม หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวขากลับแปลงร่างให้ดูด้วยนะ
ลงไปเป็นนี่นะเว้ย Royal Enfield ลงไปเป็นมอไซค์เลย
อ้าวนี่มึงไม่รู้กูร่างเดียวเนี่ย นี่ตัวเราจริงๆปุ๊บเป็นมอไซค์ Royal Enfield ขี่เลย เดี๋ยวนะเราจะไปนู่นใช่ไหม
เอาก็ต้องเอาให้เต็มที่เลย
ตอนนี้เราก็มาถึงนี่แล้วนะครับรถไฟลอยน้ำครับจริงๆรถไฟมันไม่ได้ลอยหรอกครับมันอยู่บนสะพาน <laughs> แต่ว่าเวลาที่น้ำมันเยอะเนี่ยมันจะท่วมถึงไอ้นี่เลย อ่าฮะมันก็เลย เขาก็เลยเรียกว่ารถไฟลอยฟ้าลอยน้ำสิ นี่นะครับตอนนี้มาที่165กิโลแล้วนะครับน้ำมันเหลือ4ขีดนะฮะ
ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงนิวซีแลนด์ไทยแลนด์นะครับที่ลพบุรีนะฮะเดี๋ยวก็ใกล้เวลาจะกลับแล้วเดี๋ยวเราจะสรุปให้นะครับว่าน้ำมันนั้นใช้ไปเท่าไหร่นะฮะ
ทับขาทับขา
ไม่ทับครับไม่ทับ
อ๋อ
มันมาตรงนี้แล้วมันลื่น
เป็นไรนะเป็นไรนะ
ไม่โดนไม่โดน
เป็นไรเป็นไรทำไมถึงล้มนะทำไมถึงล้ม
ขาตั้งไม่สุด
ขาตั้งไม่สุด ไม่มีอะไร โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราขี่กลับบ้านกันนะครับเราเปิด GPS นะครับลืมบอกไปว่ารุ่นนี้มี GPS ด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราใช้ GPS กลับไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ถึงอยุธยาครับตอนนี้วิ่งไป285นะครับเห็นได้นะ285นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเติม95เหมือนเดิมให้เต็มถังเลยนะ เต็มถังจ้ะ95ครับ น้องงงว่าถ่ายทำไม
เนื่องด้วยนะครับผมกะระยะตังค์ผมผิดนะครับพอดีเงินไม่พอนะครับผมมีเงินในกระเป๋านะครับเป็นเงินสดอยู่ที่ประมาณ370นะครับเดี๋ยวผมจะเติมแค่370คืนนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวตอนเช้านะครับผมจะมาเติมเพิ่มให้เต็มเหมือนตอนที่ออกจาก ปั๊มไปเมื่อเช้านะครับโอ้โหภาพซ้ำนะครับเหมือนคลิปที่แล้วเลยที่ผมเคยรีวิวอินเตอร์นั้นก็ตังค์ไม่พอต้องมาซ่อมตอนเช้าเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราจดไว้นะครับว่าน้ำมันเราเติมไป 9.551 นะครับเดี๋ยวเราจะมาบวกกับตอนเช้านะครับแล้วก็มาคิดทีเดียวนะครับว่าอัตราเท่าไหร่นะครับ
พันจะเป็น10 บาท โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 293.5 นะครับ แต่ว่าน้ำมันยังไม่เต็มนะ เพราะเมื่อกี้ ตังเงินสดหมดนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะไปเติมกันนะครับ เรามาสรุปกัน
ก็ตอนนี้ครับเรามาแก้มือ <laughs> ตอนนี้ 6:52นะครับแต่เช้าเลยนะฮะตอนนี้กิโลอยู่ที่295นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า เต็มถัง จะเท่าไหร่แล้วก็ใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับ
ก็น้ำมันที่ใช้นะครับเป็นแก๊สโซฮอล์95นะครับทั้งทริปเลยนะครับ เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวน้องจะปัดเศษให้เป็น120ถ้วนนะครับก็เช้านี้นะครับเราเติมไปที่ 3.102 ลิตรนะครับเดี๋ยวเราจะบวกกับของเก่านะครับแล้วมาสรุปกัน
ตอนนี้นะครับตอนนี้เต็มเท่าเดิมเลยนะฮะถึงอะไรนะถึงขอบเหล็กเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่บ้านนะครับว่าทริปนี้ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่
ก็โอเคนะครับตอนนี้เราก็จบทุกอย่างไว้แล้วนะครับก็คือ รอบแรกเราเติมไป 9.551 นะครับรอบ 2 เราเติมไป 3.102 ครับส่วนราคาเนี่ยไอ้490 เราจะไม่นับนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันขึ้นลงตลอดอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ ไอ้ตัวนี้เลยครับรอบแรกนะครับเราเติมไปที่ 9.551 นะครับ เดี๋ยวเราจะบวกกับรอบ 2 ที่เราเติมไปคือ 3.102 นะครับก็จะได้เป็นทั้งหมด 12.6653 นะครับแต่เราจะปัดเศษไปเป็น 12 ลิตรครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเอา 12 ลิตรครึ่งเนี่ยนะครับ มาหารก็คือเราจะเอาระยะทางนะครับ295ที่เราขับเนี่ยนะฮะ มาหารเจ้าตัวจำนวนลิตรนะครับเดี๋ยวเรามาคิดเลยก็จะเป็น295นะครับ หาร 12.5 12.5 นะครับเพราะเราปัดเศษเป็น 12 ครึ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณ 23.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆถือว่าใช้ได้นะครับถ้าคิดผิดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเนี่ยตัวเลขมันเป็นแบบนี้นะครับก็ปล่อยไก่นิดนึงนะฮะไม่มีตังค์เติมน้ำมันนะครับต้องมาเติมตอนเช้าเหมือนคลิปที่แล้วเลยก็ขอบคุณ Royal Enfield นะครับที่ส่ง Meteor มาให้ลองนะครับดีใจมากๆนะครับรอบหน้ามีรถอะไรใหม่ๆก็อย่าลืมส่งมาอีกนะครับแต่จะดีมากนะครับถ้าเกิดส่ง budget มาด้วยนะครับเราจะได้มีคลิปรีวิวเยอะๆนะครับจะได้มีทุนนะเพราะว่าทุกคลิปนี้ต้องใช้เงินนะครับยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้รีวิวอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้เห็นคลิปก่อนใครบ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ